การเรียนการสอนแบบซิปป้าโมเดล ซิปป้าโมเดลเป็นวิธีหนึ่งในการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เป็นรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้นักเรียนนักศึกษาค้นคว้ารวบรวมข้อมูลด้วยตนเอง การมีส่วนร่วมในการสร้างความรู้ การมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น และการแลกเปลี่ยนความรู้ การได้เคลื่อนไหวทางกาย การเรียนรู้กระบวนการต่างๆ และการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ ผู้คิดค้นวิธีการสอนแบบซิปป้าโมเดล รองศาสตราจารย์ ดร.ทิศนา แขมมณี อาจารย์ประจำภาควิชาประถมศึกษา คณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีจุดเน้นที่จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมทั้งทางร่างกาย สติปัญญา สังคม และอารมณ์ การจัดการเรียนการสอนแบบซิปป้าโมเดล มาจากแนวคิดหลัก 5 แนวคิด ซึ่งเป็นแนวคิดพื้นฐานในการจัดการศึกษา ได้แก่ 1. แนวคิดการสร้างสรรค์ความรู้ 2. แนวคิดเรื่องกระบวนการกลุ่มและการเรียนแบบร่วมมือ 3. แนวคิดเกี่ยวกับความพร้อมในการเรียนรู้ 4. แนวคิดเกี่ยวกับการเรียนรู้กระบวนการ 5. แนวคิดเกี่ยวกับการถ่ายโอนการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ขั้นที่ 1 การทบทวนความรู้เดิม ขั้นที่ 2 การแสวงหาความรู้ใหม่ ขั้นที่ 3 การศึกษาทำความเข้าใจข้อมูลความรู้ใหม่ และเชื่อมโยงความรู้ใหม่กับความรู้เก่า ขั้นที่ 4 แลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจกับกลุ่ม ขั้นที่ 5 การสรุปและจัดระเบียบความรู้ ขั้นที่ 6 การปฏิบัติและการแสดงผลงาน และขั้นที่ 7 การประยุกต์ใช้ความรู้ บทบาทของครูและบทบาทของผู้เรียน บทบาทของครูคือ ต้องชี้แนะประสบการณ์และอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ ไม่ให้ผู้เรียนทำตามลำพัง บทบาทของผู้เรียนคือ สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง รวมทั้งเป็นเจ้าของความคิดและการทำงาน มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อน ได้เคลื่อนไหวร่างกายในการทำกิจกรรม และเรียนรู้กระบวนการต่างๆ จนกระทั่งนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้ ขั้นที่ 1 ทบทวนความรู้เดิม 1. นักเรียนทบทวนประโยคสัญลักษณ์ที่มีเครื่องหมายเท่ากับ มากกว่า และน้อยกว่า ขั้นที่ 2 การแสวงหาความรู้ใหม่ 2. ครูแจกลิงก์ใบความรู้เรื่องสมการและสมการที่เป็นจริง ขั้นที่ 3 การศึกษาทำความเข้าใจข้อมูลความรู้ใหม่ และเชื่อมโยงความรู้ใหม่กับความรู้เดิม 3. เมื่อนักเรียนได้ศึกษาใบความรู้แล้ว ครูอธิบายแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับสมการว่า ประโยคสัญลักษณ์ที่มีเครื่องหมายเท่ากับ เรียกว่าสมการ แล้วให้นักเรียนร่วมกันตอบว่าประโยคสัญลักษณ์ที่ครูแสดง ประโยคสัญลักษณ์ใดบ้างเป็นสมการ โดยครูคอยแนะนำ 4. ครูแสดงแถบประโยคสัญลักษณ์ให้นักเรียนพิจารณาดังนี้ 1. 4 คูณ 11 เท่ากับ 4 บวก 11 2. 35 เท่ากับ 7 คูณ 5 3. 25 หาร 5 เท่ากับ 5 ให้นักเรียนร่วมกันตอบคำถามดังนี้ แถบประโยคสัญลักษณ์ที่ 1 ผลคูณของ 4 คูณ 11 ได้เท่ากับเท่าไร ผลบวกของ 4 บวก 11 ได้เท่ากับเท่าไร แถบประโยคสัญลักษณ์ที่ 2 ผลคูณของ 7 คูณ 5 ได้เท่ากับเท่าไร แถบประโยคสัญลักษณ์ที่ 3 ผลหารของ 25 หาร 5 ได้เท่ากับเท่าไร สมการจากแถบประโยคสัญลักษณ์ใดที่ผลลัพธ์ที่อยู่ทางขวามือ และผลลัพธ์ที่อยู่ทางซ้ายมือของเครื่องหมายเท่ากับ มีค่าเท่ากัน และเรียกว่าอย่างไร สมการจากแถบประโยคสัญลักษณ์ใดที่ผลลัพธ์ที่อยู่ทางขวามือ และผลลัพธ์ที่อยู่ทางซ้ายมือของเครื่องหมายเท่ากับ มีค่าไม่เท่ากัน และเรียกว่าอย่างไร ขั้นที่ 4 การแลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจกับกลุ่ม 5. ครูแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็น 3 กลุ่มจำนวนกลุ่มละ 3 คน สมาชิกในกลุ่มประกอบด้วยนักเรียนที่จัดอยู่ในกลุ่มเก่ง ปานกลาง และนักเรียนในกลุ่มอ่อน ให้แต่ละกลุ่มร่วมกันระดมความคิดภายในกลุ่ม เขียนประโยคสัญลักษณ์กลุ่มละ 3 ประโยค 6. นักเรียนแต่ละกลุ่มส่งตัวแทนเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วนำเสนอ โดยมีครูและเพื่อนกลุ่มอื่นร่วมแสดงความคิดเห็นและตรวจผล
ครูจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่แบ่งไว้เนาะให้แต่ละกลุ่มนะคะ สร้างประโยคสัญลักษณ์ที่เป็นสมการหรือไม่เป็นก็ได้นะคะจำนวน 3 ประโยคนะคะ แล้วมาอธิบายให้เพื่อนฟังว่าเป็นสมการแบบไหน หรือไม่เป็นสมการนะคะให้เวลาทำ15 นาทีนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ กลุ่มหนึ่งนำเสนอให้เพื่อนหน่อยค่ะ
ค่ะ ข้อ1นะคะ เป็นสมการค่ะ เพราะว่ามีเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็เป็นสมการที่เป็นจริงค่ะ เพราะว่าค่าทั้งสองข้างมีค่าเท่ากันก็คือ 17 ค่ะ ข้อ2ค่ะ เป็นสมการเพราะว่ามีเครื่องหมายเท่ากับ แต่ว่าเป็นสมการที่เป็นเท็จนะคะ เพราะว่าค่าทั้งสองมีค่าไม่เท่ากันค่ะ ส่วนข้อ3เป็นอสมการค่ะ เพราะว่ามีเครื่องหมายน้อยกว่า
อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณกลุ่มหนึ่งค่ะ ต่อไปกลุ่มสองค่ะนำเสนอให้เพื่อนดูหน่อยค่ะ
ค่ะ ข้อ1นะคะ ข้อ1เป็นสมการที่เป็นจริงนะคะ เนื่องจากผลลัพธ์ฝั่งซ้ายเท่ากับผลลัพธ์ฝั่งขวาค่ะ คือ 15 ข้อ2เป็นสมการที่เป็นเท็จนะคะ เนื่องจากผลลัพธ์ฝั่งซ้ายเท่ากับ 12 ผลลัพธ์ฝั่งขวาเท่ากับ 10 ค่ะ ส่วนข้อ3เป็นอสมการนะคะ เนื่องจากมีเครื่องหมายมากกว่าค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณกลุ่มสองค่ะ ต่อไปกลุ่มสามค่ะ
ค่ะ ข้อ1นะคะ ข้อ1เป็นสมการค่ะ แล้วก็เป็นสมการที่เป็นจริงค่ะ เพราะว่า5บวก3เท่ากับ8แล้วก็4บวก4เท่ากับ8ค่ะ ส่วนข้อ2นะคะ ข้อ2เป็นอสมการค่ะ เนื่องจากมีเครื่องหมายมากกว่าค่ะ ข้อ3ก็เป็นอสมการเหมือนกันค่ะ เนื่องจากมีเครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณกลุ่มสามค่ะ เพื่อนๆเข้าใจเนาะ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะ
โอ
ขั้นที่ 5 การสรุปและจัดระเบียบความรู้ 7. ครูสร้างแผนผังเพื่อจัดระเบียบความรู้และสรุปความรู้เกี่ยวกับสมการและสมการที่เป็นจริงกับนักเรียนว่า สมการคือประโยคสัญลักษณ์ที่มีเครื่องหมายเท่ากับ สมการที่เป็นจริงหมายถึง สมการที่จำนวนที่อยู่ทางด้านซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับ เท่ากันกับจำนวนที่อยู่ทางด้านขวา สมการที่เป็นเท็จหมายถึง สมการที่จำนวนที่อยู่ทางด้านซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับ ไม่เท่ากันกับจำนวนที่อยู่ทางด้านขวา ขั้นที่ 6 การปฏิบัติและหรือแสดงผลงาน 8. นักเรียนทุกคนทำแบบทดสอบหลังเรียน 9. ครูและนักเรียนร่วมกันประเมินแบบทดสอบ ขั้นที่ 7 การประยุกต์ใช้ความรู้ 10. นักเรียนสามารถนำความรู้เรื่องสมการและสมการที่เป็นจริง ไปใช้เป็นพื้นฐานในการเรียนเรื่องต่างๆ ที่ยากขึ้น เช่น จำนวนจริง ความสัมพันธ์ ฟังก์ชัน เรขาคณิตวิเคราะห์ เป็นต้น หรือไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันในเรื่องการใช้จ่าย